วิดีโอเนี่ยเรามาดูกันว่า King of Casual นั้นมีดีที่ตรงไหนครับ สวัสดีครับ ผมชื่อ Lek Mano นะครับ มาดูกันนะครับว่านาฬิกาที่เป็นประเภท King of Casual นั้นคือนาฬิการุ่นนี้ รายละเอียดของเขานั้นมีมากเลยนะครับ ก่อนอื่นกดไลค์กด Subscribe ให้กับผมในตอนนี้ก่อนได้เลยนะครับ ขึ้นชื่อว่าเป็นนาฬิการุ่น Oyster Perpetual Day-Date เราจะเห็นว่ามันมีหน้าปัดหลากหลายรูปแบบ และก็ตัวเรือนของเขาก็จะมีมากมายในหลายลักษณะของสีด้วยเช่นกันนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ Day-Date นั้นไม่เคยทำคือว่าเขาไม่เคยเลี่ยงจากทองคำไปเป็นโลหะ หรือไปเป็นแร่ชนิดอื่นๆ เพราะว่า Day-Date นั้นจะมาคู่กับแร่ทองคำเท่านั้นนะครับ และก็ความพิเศษของเขาที่มาพร้อมกับคำว่า King of Casual นั้นต้องมี Platinum ด้วย เพราะฉะนั้นในรุ่นของนาฬิกา Rolex ที่เขาสร้างมาทั้งหมดเนี่ย เวลาเรา search คำว่า Platinum นะครับ จะมีอยู่แค่สองตระกูลคือ Day-Date และ Daytona นะครับ Daytona นั้นได้ขึ้นชื่อว่าเป็น King of Sport มาตั้งแต่เนิ่นนานแล้วนะครับ เขาจึงทำให้ตัวเรือนของเขานั้นมี Platinum ได้ และก็นาฬิกาประเภท Casual นั้น ถ้ามี Platinum ก็จะต้องเป็นรุ่นนี้รุ่นเดียวนะครับ นาฬิกาที่อยู่บนข้อมือของผมเนี่ย เวลาคุณเห็นว่าเป็นสีเหลืองใช่ครับ Yellow Gold และเขามาพร้อมกับ สาม สีนะฮะ คือ Everose Gold และอีกสีหนึ่งคือ White Gold ครับ แต่ว่าเราจะเห็นว่าสีของ White Gold เนี่ยเราอาจจะแยกมันออกจาก Platinum ได้ยากนะครับ เพราะฉะนั้นตัวที่ถือว่าท็อปมากกว่าตัวเรือนทอง สิบแปด เค นะครับ ก็คือ Platinum มันจะมาพร้อมกับหน้าปัดประเภทพวก Ice Blue เพราะฉะนั้น Rolex แทนสีฟ้าอ่อนให้กับตัวที่อยู่บน Platinum ทีนี้เรามาดูต่อคำว่าพิเศษของ Day-Date เนี่ย เนื่องจากว่านาฬิกา Day-Date นะครับถูกยกขึ้นมาเป็นนาฬิกาประเภทหนึ่งนะครับที่เพิ่มลีลาลวดลายหน้าปัดของเขาเนี่ยเยอะแบบสุดๆ และมีการทำให้ตัวของเขามีความ special มากขึ้นไปอีก เราจะได้ยินนะครับว่านาฬิกา Rolex เป็นนาฬิกาที่ขายดี และแบรนด์ Rolex เนี่ยไม่ทำนาฬิกา limited นะครับ แต่ว่า Rolex เนี่ยจะถือโอกาสทำเพื่อเป็นการเอาใจในแต่ละภูมิภาคยกตัวอย่างเช่น นาฬิกาที่ร่วม collab คือมีคำว่าทิฟฟานี่อย่างเงี้ยฮะเป็นต้น และสิ่งที่ผมเห็นมากขึ้นนะครับ คือ Rolex นั้นมีการทำนาฬิกาเพื่อที่จะเอาใจในโลกของตะวันออกกลาง โดยการเปลี่ยนหมายเลขบนตัวเรือนหรือบนหน้าปัดของเขาให้เป็นภาษาอาหรับแทนนะครับ การทำนาฬิกาจากแบรนด์ Rolex โดยใช้ภาษาอาหรับมีมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ย้อนกลับไปเมื่อประมาณสัก สองถึงสาม ศูนย์หนึ่งห้า นาฬิการุ่น Oyster Day-Date เนี่ยมีการทำขึ้นมาโดยใช้แพลตินัมนะครับ เพราะฉะนั้นแพลตินัมของเขาเนี่ยจะมากับหน้าปัดสี Ice Blue และตัวอักษรภาษาอาหรับของเขาก็จะเป็นสีน้ำเงินเข้มนะครับ Rolex นั้นผลิตออกมาเพื่อที่จะจำหน่ายอยู่ในประเทศของโลกตะวันออกกลางเท่านั้นนะครับ และปัจจุบันนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็ทำแบบนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เหมือนเดิมทุกอย่างและเพิ่มสีของหน้าปัดเป็นสีเขียวนะครับ เพราะฉะนั้นความพิเศษหรือเราเรียกว่าเป็น Special Edition ของนาฬิกาในรุ่น Day-Date มีความพิเศษเฉพาะตัวนี้เท่านั้นนะครับ เขาแทนรหัสด้วย สองสองแปดสองศูนย์หก แต่คุณรู้ไหมครับว่านาฬิการุ่นนี้มีการทำความพิเศษมากกว่านั้นอีกนะครับ เขาออกนาฬิกาเป็น สอง อย่างนะครับ แบบขอบเรียบและเป็นขอบบาเก็ตนะครับ การเจียระไนด้วยการใช้ขอบแบบบาเก็ต เวลาเราลูบไปเนี่ยมันจะเนียนเรียบไปทั้งหมดนะครับ เรียกว่าเป็นวิธีการการทำอัญมณีลงบนตัวเรือนของ Rolex แบบไม่มีสะดุดเลย เพราะฉะนั้นนาฬิการุ่นเนี้ยมันมาพร้อมกับราคาที่แพงพอสมควรเลยนะครับ สามล้านหกแสนกว่านะฮะ ตีเป็นเงินไทยหรือตีเป็น ยู เอส ดอลลาร์ประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน หรือตีเหมาไปเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าราคาเขาขึ้นแน่นอนนะครับ ไม่ว่านาฬิกาของเขาเนี่ยจะแพงมากแค่ไหนก็ตาม เชื่อได้เลยนะครับว่าในโลกของตะวันออกกลางเนี่ยเขาให้ความสำคัญกับแบรนด์นี้ด้วยเช่นกันนะครับ ความพิเศษของเขาเนี่ยถ้าเวลาเราเรียกว่าแพลตินัมนะครับ มันจะไม่ได้พูดว่าเป็นทองคำขาวนะครับ แต่มันหมายถึงทองขาว เพราะเขาใช้แพลตินัมคือ เก้าห้าศูนย์ นะครับ หรือเรียกว่าเป็น พี ที เก้าห้าศูนย์ ก็ได้นะครับ เมื่อเราเห็นนะครับว่านาฬิการุ่นหนึ่งที่ถูกเอามาทำเป็นแพลตินัมเนี่ย แบรนด์ Rolex เนี่ยเขาให้ความสำคัญอยู่แค่ สอง ตระกูลแค่นั้นนะครับ ถ้าเป็นตระกูล King of Sport คือรุ่น Daytona ถ้ามาพร้อมกับหน้าปัด Ice Blue ถ้าคุณเห็นหน้าปัด Ice Blue บนนาฬิกา Day-Date นั่นคือ King of Casual นะครับ ถ้าคุณเข้าใจถึงความสุดยอดหรือเรียกว่าขั้นกว่าของนาฬิกาในตำนานนั้น Day-Date เนี่ยเป็นอะไรที่มากไปด้วยหน้าปัดลีลารวมถึงขอบและอัญมณีบนตัวเรือนบนสายด้วยนะครับ นาฬิการุ่นนี้เท่านั้นนะครับ เป็นนาฬิกาที่ถูกแทนค่าด้วยอัญมณีและวัสดุที่แตกต่าง เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเห็นนาฬิกาที่อยู่บนข้อมือของเราครับ แยกแยะกันให้ถูกนะครับ ถ้าคนที่ไม่เข้าใจหรือสับสนในนาฬิกาประเภท Day-Date และ Datejust นะครับ Day-Date คือจะมีหน้าปัดที่บอกวันขึ้นมาเพิ่มอยู่ในตำแหน่ง สิบสอง นาฬิกา ส่วนนาฬิกาประเภท Datejust อันนั้นจะเป็นนาฬิกาที่มีแค่วันที่เท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นนาฬิกา Datejust มีวัสดุต่างคือสแตนเลสสองกษัตริย์นะครับ แต่ว่า Day-Date นั้นทองคำเท่านั้นนะครับ และมีขั้นกว่าคือใช้แพลตินัม ถ้าคุณมีนาฬิกาสักเรือนหนึ่ง คุณเคยคิดไหมครับว่าคุณอยากจะไปสุดในแบบของนาฬิกา King of Casual คือนาฬิกา Rolex Oyster Perpetual Day-Date นั่นเองครับ แล้วมาดูในตอนหน้านะครับว่าผมจะพูดถึงความหมายและลีลาของนาฬิกา Rolex ในรุ่นต่อๆไปจะไปลงในรุ่นไหน พบกัน Lek Mano